ข้อสุดท้ายจะเป็นการวินิจฉัยเรื่องการอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งค่ะ เหมือนเดิมนะคะ มาตราที่ควรตอบก่อนที่จะไปตอบเนื้อหาหลักก็คือเป็นมาตรา 4 คำนิยามว่าเด็กคือบุคคลที่มีอายุมากกว่า 12 ปีถึง 15 ปีบริบูรณ์ และเยาวชนคือบุคคลที่มีอายุมากกว่า 15 ปีแต่ไม่ถึง 18 ปีค่ะ และอีกมาตราหลักเลยที่จะต้องใช้ในข้อ 4 นั่นก็คือมาตรา 6 ค่ะ ซึ่งใช้เชื่อมในการนำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาใช้บังคับได้เท่าที่ไม่ขัดกับพรบนี้ค่ะ เพราะว่าการตอบข้อนี้ถ้าหากเขาถามประเด็นเรื่องการอุทธรณ์ข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมาย จะต้องยืมมาตรา 193 ทวิของปวิอาญามาใช้ตอบประกอบด้วยค่ะ เรามาเริ่มดูเนื้อหาหลักของข้อ 4 กันเลยค่ะ นั่นคือเรื่องการอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งตามพรบศาลเยาวชนและครอบครัวค่ะ คำถามข้อนี้อาจจะใช้คำถามว่าจำเลยซึ่งเป็นเด็กหรือเยาวชนสามารถอุทธรณ์ได้ไหม หรือศาลจะรับคำอุทธรณ์นั้นได้ไหมค่ะ ซึ่งข้อแรกเลย เราจะต้องดูก่อนว่าเขาอุทธรณ์เรื่องอะไรค่ะ เราจะได้ใช้กลุ่มมาตราถูกต้องค่ะ เนื่องจากข้อนี้จะแยกเป็น2กลุ่มนะคะ ถ้าคำถามถามเกี่ยวกับการอุทธรณ์ข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมาย จะต้องใช้มาตรา 180 ตามพรบ ประกอบกับมาตรา 193 ทวิของปวิอาญาค่ะ แต่ถ้าหากว่าคำถามถามเกี่ยวกับการอุทธรณ์ระยะเวลาที่ใช้วิธีการสำหรับเด็ก เช่น การอุทธรณ์เรื่องระยะเวลาการฝึกอบรม ในกรณีนี้จะต้องตอบโดยใช้มาตรา 180 อนุ 2 หรืออนุ 3 ประกอบกับมาตรา 142 หรือมาตรา 143 แล้วแต่ว่าข้อเท็จจริงเข้าตามมาตรา 180 อนุ 2 หรือ 3 ค่ะ ตัวอย่างของการอุทธรณ์เรื่องข้อเท็จจริงนะคะ เช่น จำเลยต่อสู้ว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด ต่อสู้ว่าไม่ได้ผิด ขอให้ยกฟ้อง อุทธรณ์ว่าพยานหลักฐานที่โจทก์นำมาสืบมีความแตกต่างขัดแย้งกัน น้ำหนักของพยานหลักฐานไม่มีความน่าเชื่อถือว่าจำเลยได้ทำผิดจริง สรุปสั้นๆก็คือการอุทธรณ์ข้อเท็จจริง คือการต่อสู้ว่าเขาไม่ได้ทำผิดค่ะ ส่วนตัวอย่างของการอุทธรณ์เรื่องข้อกฎหมาย คือการอุทธรณ์ว่าดุลพินิจของศาลที่บอกว่าให้ลงโทษนั้นมันหนักไป จะเป็นพูดถึงเรื่องดุลพินิจของศาลให้ศาลอธิบายความหมายของกฎหมาย แปลความกฎหมายให้หน่อย ว่าทำไมถึงลงโทษแบบนี้ หรือว่าอุทธรณ์เรื่องการใช้วิธีการสำหรับเด็กหรือเยาวชนนั้น ไม่เอา จำเลยขอให้ลงเป็นโทษปรับแทนได้ไหม คือจะพูดถึงเรื่องข้อกฎหมายค่ะ จะเป็นปัญหาว่าผิดกฎหมายเรื่องไหนมาตราไหน หรือครบองค์ประกอบความผิดหรือไม่ค่ะ ส่วนการอุทธรณ์เรื่องระยะเวลาที่จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ตัวอย่างก็จะเป็นเช่น ขอให้ช่วยลดระยะเวลาในการฝึก ขอให้ศาลช่วยลดเวลาโทษให้น้อยลง คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระยะเวลาค่ะ ดังนั้นสรุปก็คือการอุทธรณ์จะต้องแยกก่อนค่ะ ว่าเป็นการอุทธรณ์เรื่องข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย หรือว่าเป็นการอุทธรณ์เกี่ยวกับระยะเวลาการลงโทษค่ะ เพราะว่าจะใช้กลุ่มมาตราไม่เหมือนกันเลยค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจหลักของการแยกแล้ว เราจะเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยค่ะ คือการอุทธรณ์ข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายค่ะ การอุทธรณ์ตามพรบนี้จะใช้มาตรา 180 เป็นหลักนะคะ ซึ่งถ้าเป็นประเด็นของการอุทธรณ์ข้อกฎหมายหรือว่าข้อเท็จจริง เราจะใช้มาตรา 80 ตามพรบ ประกอบกับมาตรา 193 ทวิของปวิอาญาค่ะ ซึ่งจะใช้มาตรา 180 แค่ในส่วนที่วางหลักว่า การอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลเยาวชนและครอบครัว ให้อุทธรณ์ไปยังศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ โดยให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง หรือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา แล้วแต่กรณีมาใช้บังคับโดยอนุโลมค่ะ จะใช้หลักกฎหมายแค่ในส่วนนี้นะคะ ถ้าเป็นกรณีของการอุทธรณ์ข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายค่ะ ซึ่งแปลความของหลักกฎหมายส่วนนี้ก็คือบอกว่ามาตรา 180 บอกว่าโดยหลักแล้วสามารถอุทธรณ์ได้ค่ะ แต่ให้ไปดูปวิอาญามาตรา 193 ทวิค่ะ เพราะเรากำลังพูดถึงประเด็นของการอุทธรณ์คดีอาญานะคะ ไม่ได้พูดถึงคดีแพ่ง เมื่อเราไปดูบทบัญญัติของปวิอาญามาตรา 193 ทวิ จะวางหลักว่าห้ามมิให้อุทธรณ์คำพิพากษาศาลชั้นต้นในปัญหาข้อเท็จจริง ถ้าเราอ่านประโยคนี้เราจะตีความได้ทันทีเลยค่ะว่า ถ้าเป็นปัญหาข้อเท็จจริงเนี่ยจะไม่สามารถอุทธรณ์ได้ ยกเว้นว่าเขาอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างนะคะ แต่ประโยคนี้ถ้าแปลในทางกลับกันก็คือถ้าเป็นปัญหาข้อกฎหมาย สามารถอุทธรณ์ได้เสมอโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆค่ะ ทีนี้เรากลับมาดูหลักตามมาตรา 193 ทวิกันต่อค่ะ เขาวางหลักว่าห้ามมิให้อุทธรณ์คำพิพากษาศาลชั้นต้นในปัญหาข้อเท็จจริง ในคดีซึ่งอัตราโทษอย่างสูงตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ให้จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ แล้วก็จะมีเว้นแต่ในกรณีต่อไปนี้ ให้จำเลยอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงได้ ดังนั้นเราเลยสรุปได้ว่าหลักตามมาตรา 193 ทวินะคะ คือห้ามอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริง ในคดีที่มีอัตราโทษอย่างสูง จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ถ้าหากว่าข้อเท็จจริงนั้นความผิดนั้นมีโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน3ปี ในกรณีนี้ก็จะไม่สามารถอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริงได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าข้อเท็จจริงบอกว่าคดีความผิดนั้นมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูง10ปี อันนี้คือเกิน3ปี ก็จะสามารถ อุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริงได้ค่ะ ก็จะไม่เข้าตามหลัก ก็จะเป็นข้อยกเว้นที่อุทธรณ์ได้ ดังนั้นก็จะต้องดูอัตราโทษให้ดีกับอัตราค่าปรับให้ดีนะคะ นอกเหนือจากเรื่องการดูอัตราโทษหรืออัตราค่าปรับแล้ว ก็ยังมีข้อยกเว้นเพิ่มเติมค่ะ ว่าสามารถอุทธรณ์ได้ถ้าหากเข้ากรณีดังต่อไปนี้ ไม่ว่าโทษจะสูงแค่ไหน คือถ้าเข้ากรณีตามอนุ1ถึงอนุ4เนี่ย จะไม่ต้องสนใจแล้วว่า ความผิดนั้นมีอัตราโทษอย่างสูงที่กฎหมายกำหนดไม่เกิน3ปีหรือเปล่าค่ะ เราจะมาดูข้อยกเว้นอนุ1นะคะ ตามมาตรา193ทวิอนุ1จะแยกเป็น2กรณีค่ะ คือกรณีที่จำเลยต้องคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุก และอีกกรณีหนึ่งคือจำเลยต้องคำพิพากษาให้ลงโทษกักขังแทนโทษจำคุกค่ะ ความหมายของอนุ1นี้นะคะ หมายความว่าไม่ว่าคดีนั้นจะเป็นความผิดที่มีอัตราโทษอย่างสูงจำคุกไม่เกิน3ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 600,000 บาทหรือเปล่าค่ะ แต่ถ้าหากว่าจำเลยต้องคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกแล้วก็จะเข้าตามข้อยกเว้นอนุ1สามารถอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริงได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น จำเลยกระทำความผิดในคดีที่มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน3ปี แต่ศาลพิพากษาให้จำคุก1ปีค่ะ ในกรณีนี้ก็จะเข้าตามอนุ1จำเลยคนนั้นสามารถอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริงได้ค่ะ เช่นเดียวกันกับเรื่องการลงโทษกักขังแทนจำคุกนะคะ ก็คือถ้าเกิดการพิพากษาลงโทษให้เขาโดนกักขังจริงๆ เราจะไม่สนแล้วว่ากี่ปีโทษจะสูงแค่ไหน แต่ถ้าเขาโดนกักขัง เขาจะอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริงได้ค่ะ หลักการนี้ก็จะใช้เหมือนกันกับอนุ2ถึงอนุ4เลยค่ะ อนุ2จะเป็นเรื่องจำเลยต้องคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุก แต่ศาลรอการลงโทษไว้ ก็คือรอลงอาญานั่นเองค่ะ ถ้าศาลลงโทษให้จำเลยต้องจำคุก แต่รอลงอาญา ก็จะเข้าอนุ2ก็จะอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริงได้ค่ะ อนุ3คือศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิด แต่รอการกำหนดโทษไว้ ก็คือยังไม่รู้ว่าจะลงโทษเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าพิพากษาแล้วว่ามีความผิดและรอการกำหนดโทษ ก็สามารถอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริงได้เหมือนกันค่ะ และอนุ4คือจำเลยต้องคำพิพากษาให้ลงโทษปรับ เกิน 1,000 บาท ตัวอย่างเช่น จำเลยถูกพิพากษาให้ต้องเสียค่าปรับ 2,000 บาท ในกรณีแบบนี้จำเลยก็สามารถอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริงได้แล้วค่ะ ดังนั้นสรุปก็คือเราจะต้องอ่านคำถามก่อนค่ะ ว่าตามคำถามเนี่ยจำเลยขออุทธรณ์ว่าตัวเองไม่ได้ทำความผิดไหม ถ้าเขาขออุทธรณ์ว่าเขาไม่ได้ทำผิด ในกรณีนี้จะเป็นการอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริง ซึ่งส่วนใหญ่มักจะถามคำถามแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะต้องมาดูหลักการตามมาตรา 180 คือเขาบอกว่าโดยหลักอุทธรณ์ได้ แต่ให้ไปดูมาตรา 193 ทวิของปวิอาญา ซึ่ง 193 ทวิก็จะมีหลักว่าห้ามอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริง ในคดีที่มีอัตราโทษอย่างสูงจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ยกเว้นว่าเข้าข้อยกเว้นตามอนุ 1 ถึงอนุ 4 อันนั้นคือสามารถอุทธรณ์ได้ หรือว่าอัตราโทษอย่างสูงมันเกิน 3 ปี หรือปรับเกิน 60,000 บาท อันนั้นก็สามารถอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริงได้ค่ะ ส่วนปัญหาข้อกฎหมายคืออุทธรณ์ได้เสมอค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูเรื่องการอุทธรณ์ระยะเวลาในการลงโทษค่ะ หรือว่าในการใช้วิธีการสำหรับเด็กและเยาวชนนั่นแหละค่ะ ในเรื่องการอุทธรณ์เรื่องระยะเวลาจะใช้มาตรา 180 ในส่วนที่วางหลักว่า เว้นแต่ในกรณีที่ศาลเยาวชนและครอบครัวได้พิพากษาหรือมีคำสั่งกำหนดวิธีการสำหรับเด็กและเยาวชนอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ ต้องห้ามมิให้อุทธรณ์ โดยที่เราจะข้ามอนุ 1 นะคะ และเราจะใช้อนุ 2 หรืออนุ 3 ค่ะ ถ้าเรื่องการอุทธรณ์เรื่องระยะเวลาการลงโทษนะคะ เราจะใช้มาตรา 180 ประกอบมาตรา 142 หรือ 143 ค่ะ ซึ่งเขาจะจับคู่กันอย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นมาตรา 180 อนุ 2 จะใช้ประกอบมาตรา 142 ถ้าเป็นมาตรา 180 อนุ 3 จะใช้ประกอบมาตรา 143 ค่ะ เรามาเริ่มดูกันทีละเรื่องนะคะ มาตรา 180 อนุ 2 จะพูดเกี่ยวกับมาตรา 142 ค่ะ ซึ่งถ้าเราเปิดไปดูมาตรา 142 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนโทษของศาลค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นอนุ 1 และอนุ 2 ค่ะ 142 อนุ 1 คือศาลสั่งเปลี่ยนโทษจำคุกหรือกักกัน เป็นส่งตัวไปควบคุมเพื่อฝึกอบรมค่ะ โดยที่เด็กหรือเยาวชนนั้นต้องมีอายุไม่เกิน 24 ปีนะคะ ส่วนมาตรา 142 อนุ 2 จะเป็นกรณีที่ศาลสั่งเปลี่ยนโทษปรับ เป็นคุมความประพฤติโดยกำหนดเงื่อนไข และเด็กหรือเยาวชนต้องมีอายุไม่เกิน 20 ปีค่ะ คือมาตรา 180 อนุ 2 เขาจะกำหนดไว้ว่าในกรณีที่ศาลเยาวชนและครอบครัว ได้พิพากษาหรือมีคำสั่งให้เปลี่ยนโทษตามมาตรา 142 ที่เมื่อกี้ได้อธิบายไปแล้วนะคะ เขาจะห้ามไม่ให้อุทธรณ์คำสั่งนั้นค่ะ คือคำสั่งที่ศาลเปลี่ยนโทษให้แล้ว จะห้ามอุทธรณ์ค่ะ แต่ก็มีข้อยกเว้นตามมาตรา 180 อนุ 2 ตอนท้ายที่สามารถอุทธรณ์ได้นะคะ นั่นก็คือกรณีที่มีคำสั่งให้ส่งตัวเด็กหรือเยาวชนไปควบคุมเพื่อฝึกอบรมค่ะ ซึ่งมีระยะเวลาเกิน 3 ปีค่ะ เช่นถ้าศาลมีคำสั่งว่าให้ลงโทษจำคุกจำเลยเป็นเวลา 3 ปี แต่พิจารณาแล้วก็เลยให้เปลี่ยนโทษตามมาตรา 142 อนุ 1 เป็นการส่งตัวไปควบคุมเพื่อฝึกอบรมเป็นระยะเวลา 5 ปี ในกรณีเช่นนี้ก็จะเข้าตามข้อยกเว้นของมาตรา 180 อนุ 2 ตอนท้ายนะคะ จำเลยก็จะสามารถขออุทธรณ์ขอลดระยะเวลาจาก 5 ปีให้ลดลงได้ค่ะ เพราะว่า 5 ปีเป็นระยะเวลาที่เกิน 3 ปีค่ะ ส่วนมาตรา 180 อนุ 3 จะคล้ายๆกันนะคะ คือในกรณีที่ศาลกำหนดให้ใช้วิธีการสำหรับเด็กและเยาวชนตามมาตรา 143 ก็คือศาลส่งตัวเด็กหรือเยาวชนไปควบคุมฝึกอบรม และกำหนดระยะเวลาขั้นต่ำและขั้นสูงไว้ค่ะ โดยที่ศาลจะปล่อยตัวระหว่างระยะเวลาขั้นต่ำและขั้นสูงนั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้มีกำหนดเงื่อนไขคุมความประพฤติกันไปค่ะ ในกรณีนี้มาตรา 180 อนุ 3 ก็บอกว่าถ้าศาลได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งตามมาตรา 143 แล้ว คือมีการกำหนดระยะเวลาขั้นต่ำขั้นสูงไว้ ในกรณีนี้จะห้ามไม่ให้จำเลยอุทธรณ์นะคะ แล้วก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันค่ะ คือเว้นแต่การฝึกอบรมนั้นมีกำหนดระยะเวลาขั้นสูงเกิน 3 ปีค่ะ ถ้าระยะเวลาขั้นสูงเกิน 3 ปีก็จะสามารถอุทธรณ์ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นศาลสั่งระยะเวลาขั้นต่ำไว้ 1 ปี ขั้นสูง 4 ปี ในกรณีนี้ขั้นสูง 4 ปีคือเกินระยะเวลา 3 ปี จำเลยก็จะสามารถอุทธรณ์ขอลดระยะเวลาขั้นสูง 4 ปีนี้ลงได้ค่ะ ว่า 4 ปีนานเกินไปขอลดลงหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นสรุปก็คือการอุทธรณ์ระยะเวลาในการลงโทษนะคะ โดยหลักตามมาตรา 180 เนี่ยไม่สามารถอุทธรณ์ได้ค่ะ ยกเว้นอนุ 2 คือถ้าหากว่าศาลมีคำสั่งให้ควบคุมเพื่อฝึกอบรม มีกำหนดระยะเวลาเกิน 3 ปี ก็จะอุทธรณ์ได้ค่ะ ส่วนอนุ 3 ก็คือถ้าหากว่าการฝึกอบรมนั้นมีกำหนดระยะเวลาขั้นสูงเกิน 3 ปี ก็จะสามารถอุทธรณ์ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็จบเรื่องการอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งแล้วนะคะ สรุปคือเวลาวางหลักกฎหมาย ควรจะประกอบมาตรา 4 และมาตรา 6 ด้วยค่ะ ส่วนการอุทธรณ์เราก็จะต้องอ่านก่อนว่าคำถามถามเรื่องการอุทธรณ์ข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมาย หรือว่าถามเรื่องการอุทธรณ์ระยะเวลาในการลงโทษค่ะ ตัวอย่างเช่นคำถามถามว่าจำเลยขออุทธรณ์ว่าไม่ได้ทำความผิดขอให้ยกฟ้อง ในกรณีนี้คือการอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริง ก็จะต้องใช้มาตรา 180 ประกอบมาตรา 193 ทวิ ตามปวิอาญาในการตอบค่ะ หลักก็คือข้อกฎหมายอุทธรณ์ได้เสมอ แต่ถ้าเป็นปัญหาข้อเท็จจริง จะห้ามอุทธรณ์ในคดีที่มีอัตราโทษอย่างสูง จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ แล้วก็จะมีข้อยกเว้นที่อุทธรณ์ได้คือ 1. อัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน 3 ปี หรือว่าปรับเกิน 60,000 บาทค่ะ หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็ข้อยกเว้นตามอนุ 1 ถึงอนุ 4 ก็คือจะเป็นพวกพิพากษาให้ลงโทษจำคุก กักขัง รอลงอาญา รอการกำหนดโทษ หรือลงโทษปรับเกิน 1,000 บาทค่ะ ในกรณีเหล่านี้ก็จะสามารถอุทธรณ์ข้อเท็จจริงได้ค่ะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นการอุทธรณ์ระยะเวลาในการลงโทษนะคะ คำถามก็จะถามเช่น จำเลยขออุทธรณ์ว่าลดระยะเวลาการฝึกอบรมลงมา ในกรณีแบบนี้ก็จะต้องดูมาตรา 180 อนุ 2 หรืออนุ 3 ประกอบกับมาตรา 142 หรือ 143 ตามพรบนี้ค่ะ หลักก็คือไม่สามารถอุทธรณ์เรื่องระยะเวลาได้ค่ะ ยกเว้นว่าเข้าข้อยกเว้นตามอนุ 2 หรืออนุ 3 คือระยะเวลาเกิน 3 ปี ก็จะสามารถอุทธรณ์เรื่องระยะเวลาได้ค่ะ แล้วก็จบแล้วค่ะสำหรับเรื่องการอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลเยาวชนและครอบครัวค่ะ